อยู่ๆ Facebook ขึ้นเซสซันหมดอายุ ปัญหานี้เกิดจากอะไร และแก้ไขยังไง มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาบอกปัญหาที่ Facebook ของเราขึ้นคำว่าเซสซันหมดอายุ และเราก็จะมาบอกวิธีแก้ปัญหานี้ค่ะ ปัญหาที่หนึ่งที่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือว่ามีคนเข้าสู่ระบบเฟซของเรา และเขากดเราออกจากระบบค่ะ ปัญหาที่สองก็คือข้อมูลและแคชในตัวเครื่องของแอป Facebook มันเต็มนะคะ ส่วนวิธีแก้ง่ายมากๆเลยทุกคน วิธีแก้เดี๋ยวน้ำจะพาทุกคนไปแก้ค่ะ ในวิธีแก้ที่ Facebook ขึ้นเซสซันหมดอายุนะคะ ให้ทุกคนไปที่การตั้งค่า จากนั้นหาคำว่าแอปพลิเคชัน หาคำว่าแอปพลิเคชัน เมื่อเจอแล้วกดแตะเข้าไป จากนั้นกดไปที่ตัวจัดการแอป ตัวจัดการแอป หาแอป Facebook ของเราค่ะ ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปในที่ Facebook กดไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง กดไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง กดล้างแคช จากนั้นกดออกค่ะ ทีนี้ก็เข้าไปที่ Facebook ของเราได้เลย พอเราเข้าไปที่ Facebook แล้วถ้ามันยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ให้ทุกคนกดล้างข้อมูลนะคะ แต่ว่าถ้าเรากดล้างข้อมูลแล้วเนี่ย ก็ให้ทุกคนเข้าสู่ระบบ Facebook ของเราใหม่อีกครั้งค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคน ปัญหาที่มันขึ้นว่าเซสซันหมดอายุก็จะหมดไปนะคะ ถ้าขึ้นอีกทุกคนก็ไปล้างแคชในการตั้งค่าได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ